ภาพนี้ทำเอาใครหลายคนใจหายนะครับผู้ชมโดยเฉพาะคนที่ติดตามข่าวสารบ้านเมืองอย่างเช่นผมเนี่ยนะครับก็ไปทำข่าวแกเนี่ยครับภาพล่าสุดของจอมแฉเมืองไทยคุณชูวิทย์กมลวิศิษฏ์ในชุดโรงพยาบาล และอยู่ในสภาพที่ต้องบอกว่าพักรักษาตัวจากอาการป่วยนะครับ บนผมเนี่ยบนหัวเนี่ยไม่มีผมนะครับบนหัวเนี่ยไม่มีผมอย่างที่เราเห็นกันคือรักษาโรคมะเร็งนะครับคงจะมีการให้คีโมหรืออะไรก็ดี นะครับแต่ก็แน่นอนว่าคุณชูวิทย์ก็ยังหน้าตาสดใสอยู่แต่ก็น่าจะกำลังสู้กับโรคร้าย แต่ก็ต้องยอมรับว่าถ้าดูตามภาพนี้ก็ค่อนข้างจะผอมนะครับคุณผู้ชมผอมลงไปเยอะเหมือนกัน ผอมลงไปเยอะเหมือนกันอย่างที่เราทราบกันดีว่าคุณชูวิทย์เนี่ยป่วยเป็นมะเร็งตับนะครับและต้องไปรักษาตัวอยู่ที่ต่างประเทศ ข้อความล่าสุดที่คุณชูวิทย์ฝากมาถึงพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับคุณผู้ชมครับในเรื่องของการจับนักร้องคนดังก็คือคุณศรีสุวรรณจรรยานะครับคุณชูวิทย์เนี่ยครับฝากข้อความบอกว่าคนดีสีสังคมนี่ก็คือสีสังคมคือน่าจะเป็นการพูดถึงคุณศรีสุวรรณนะครับอันสังคมไทยเนี่ยมักจะเชื่อถือคนมือถือสากปากถือศีลแค่ทำท่ากราบไหว้พระสงฆ์องค์เจ้าคนไทยก็หลงเชื่อลีลาชี้นิ้วโกหก อาชีพร้องเรียนแล้วแบล็กเมลเนี่ยมันช่างหากินง่ายเหลือเกิน เรื่องไหนเห็นว่าจะได้สตังค์เนี่ยไม่รีรอทำตัวดั่งพระเวสสันดรมาโปรดสัตว์ แต่ที่ไหนได้พอโปรดได้ทีก็ตีกินหากไม่ใช่ของแท้ย่อมหวั่นไหว เสมือนหนึ่งในภาษากฎหมายเรียกขู่กรรโชก กระตุกให้สะดุ้งแล้วรอเคลียร์เพราะเกรงกลัวอิทธิพลคนใช้สื่อเป็นเครื่องมือ บรรดาข้าราชการกลัวหัวหดเมื่อได้ยินชื่อสี พวกสีขาวไม่อยากมีเรื่องต่อความยาวสาวความยืดจ่ายดีกว่ายิ่งพวกเทาๆเนี่ยแทบจะรีบเอาเงินสดใส่ลังเบียร์ไปแกล้งลืมไว้ถึงที่บ้านสังคมมันบัดซบคนชั่วมันถึงหากินแบบนี้ได้ ก็เป็นข้อความจากคุณชูวิทย์ครับคุณผู้ชมข้อความล่าสุดนะครับ แล้วก็ภาพนี้ก็ต้องบอกว่าอยู่ในชุดโรงพยาบาลนะครับคุณภาพของคุณชูวิทย์เนี่ยแต่ก็ยังคงขับเคลื่อนนะครับให้ข้อคิดเตือนใจในสิ่งที่ตัวเองมีความรู้หรือว่ารู้ให้กับสังคมไทย อยู่ต่อเนื่องครับ